ยังไม่พร้อมที่เจอแบบตารางแน่นแข่งแบบทีๆนะครับฉะนั้นของโรเบโต เดเซบี้กุนซือของไบรตันยอมรับนะว่าไบรตันตอนนี้ยังไม่พร้อมสำหรับการก้าวขึ้นมาเจอกับตารางแข่งขันที่แน่นขนาดที่ต้องลงสนามทุกๆสามวันหลังพบกับความพ่ายแพ้ล่าสุดต่อแอสตันวิลล่าแบบยับเยินนะครับ การไปเยือนวิลล่าก็เกิดขึ้นหลังจากพวกเขาเนี่ยเพิ่งผ่านเกมกับเชลซีในศึกคาราบาวครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ไบรตันเนี่ยจะต้องไปเล่นยูโรปาลีกเจอกับโอลิมปิกมาร์เซย์ต่อในวันพฤหัสบดีนี้และเดเซบี้ยอมรับว่าทีมของเขายังไม่พร้อมที่จะแข่งขันในระดับนี้หลังเกมที่ไบรตันแพ้กับวิลล่าเนี่ยเดเซบี้บอกว่าโอ้พระเจ้าทุกสิ่งผิดพลาดไปหมดเราเล่นได้แย่มากคนที่ต้องรับผิดชอบมากที่สุดคือโค้ชแต่อีกเรื่องคือเราไม่พร้อมสำหรับการลงสนามทุกๆสามวัน ผมพยายามจัดการในหลายๆรูปแบบเพื่อรักษาสภาพร่างกายเอาไว้แต่ก็ยังไม่พอฟุตบอลเนี่ยก็ต้องการจิตใจที่พร้อมที่สุดด้วยคุณเป็นฝ่ายแพ้ได้แต่จะแพ้การประทะกันและบอลจังหวะสองทุกครั้งไม่ได้ ฤดูกาลที่แล้วเรายังอยากไปถึงยูโรปาลีกแต่การเล่นวันเสาร์ต่อด้วยวันเสาร์ก็เป็นฟุตบอลแบบนึงและพอต้องลงสนามทุกๆสามวันก็เป็นฟุตบอลอีกแบบเราไม่พร้อมที่จะแข่งขันในระดับนี้ คุณแพ้แบบนี้ได้หรือหากคุณไม่พร้อมนี่อาจจะเป็นหนึ่งในการเรียนรู้ที่สำคัญที่สุดในช่วงเวลาผมกับสโมสร ฉะนั้นของเดเซบี้กระตุ้นขวัญกำลังใจของนักเตะนะครับก่อนจะต้องไปเยือนมาร์เซย์หลังจากที่แพ้คาบ้านมาในเกมแรกในศึกยูโรปาลีกนะครับเขาบอกว่าเออผมเชื่อในนักเตะนะผมมั่นใจอย่างยิ่งกับคนที่อยู่ภายในห้องแต่งตัวพวกเขาเจ็บปวดกับความพ่ายแพ้ในเกมนี้อย่างมาก เราเสียใจกับแฟนบอลของเราและสโมสรของเราแต่บางครั้งมันก็เกิดขึ้นได้คุณจะได้เห็นไบรตันในอีกแบบเมื่อถึงวันพฤหัสบดีนี้โอ้โหอันนี้คือสิ่งที่โรเบโต เดเซบี้กุนซือของไบรตันได้ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าเห็นใจลูกทีมนะที่ต้องมารับมือแบบว่าลงเตะการแข่งขันแบบทีๆสามวันเตะทีสามวันเตะทีแบบนี้ครับ แบบที่ไบรตันไม่เคยเจอมาก่อนครับก็ต้องปรับสภาพไปตามระเบียบนะครับอย่าว่ากันเลยนะครับวอนเห็นใจครับแต่ยังไม่พร้อมจริงๆครับโรเบโต เดเซบี้ยอมรับจากใจนะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่กุนซือคนนี้ให้สัมภาษณ์ มีทัศนคติที่ดีนะต้องยอมรับนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม